ข้างในจะเป็นโคมสีดำนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ตัวนี้มาเป็นหลอดไฟต่ำไฟสูงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหรี่นะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านนี้ ตัวนี้ลูกค้าสามารถอัปเกรดเพิ่มได้ ทางเรามีของแต่งแล้วสามารถใส่เป็นไฟเม็ดไฟ แอล อี ดี เพื่อเป็นไฟ Daylight ให้ได้แล้วนะครับ ในตัวนี้ ตัวพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับได้ สี่ ทิศทางเลยนะในตัวนี้นะครับผม สามารถดึงเข้า ดันออกนะครับ แล้วก็ขึ้นลง นะครับได้ ตัวนี้ก็จะขับได้พอดีนะครับ ไม่อันตรายด้วยเพราะแอร์แบ็กเวลาระเบิดเนี่ยมันจะอยู่ห่างจากตัวเรานะครับ กรณีใช้รถโฟล์คลิฟต์นะครับ รถโฟล์คลิฟต์วิ่งเข้ามานะครับ จะมีแท่งเหล็ก สอง แท่งนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะพอดีเลยสำหรับแท่งเหล็กของรถโฟล์คลิฟต์แล้วเราก็สไลด์ของขึ้นกระบะได้เลย อันนี้คือความแตกต่างระหว่างเกียร์ถอยหลัง เกียร์ถอยหลังเราต้องงัด ขึ้นแล้วก็ดันนะครับ ส่วนเกียร์หนึ่งเราดันได้เลยไม่ต้องงัดนะครับ งัดเฉพาะถอยหลังเท่านั้น
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อิ คิว Ford กับผมณัฐพลดาวซอนนะครับ วันนี้คิวจะพามาชม Ford Ranger เอ็กซ์ แอล นะครับ เป็นตัว Open Cab นะครับคันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เห็นตัวรถแบบนี้สวยแบบนี้นะครับผมดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันเลยว่ามีอะไรบ้างและอุปกรณ์ของแต่งในคันนี้ได้ใส่อุปกรณ์อะไรเข้าไปบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยตัวกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ทรงแบบนี้เลยเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับ ตัวนี้ได้ทำสี เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นสีแดงตัดกับสีดำดูสวยงามสปอร์ตกันแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้กันเลย ตัวนี้นะครับมีช่อง สาม จุดตัวนี้คิวแนะนำนะถ้าแต่งใส่กระจังหน้าตัวนี้ แนะนำให้ใส่ไฟสิว สาม จุดด้วยนะครับ จะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวดีไซน์ไฟนะครับตัวนี้ ในตัว เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้จะไม่มีตัว ไฟ Daylight นะครับจะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนอยู่นะครับแต่ข้างในจะเป็นโคมสีดำนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ตัวนี้มาเป็นหลอดไฟต่ำไฟสูงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหรี่นะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านนี้ ตัวนี้ลูกค้าสามารถอัปเกรดเพิ่มได้ ทางเรามีของแต่งแล้วสามารถใส่เป็นไฟเม็ดไฟ แอล อี ดี เพื่อเป็นไฟ Daylight ให้ได้แล้วนะครับ ในตัวนี้ครอบไฟเราใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้มีคำว่า Ranger ด้วยเป็นครอบไฟสีดำด้านนะครับ กันชนนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ ในตัวนี้และด้านล่างจะมีหูลากเป็นหูลากที่ยึดติดกับแชสซีรถเชื่อมติดกับแชสซีรถเลยตัวนี้ สามารถรับแรงลากได้ สามจุดห้า ตันหรือว่า สามพันห้าร้อย กิโลสำหรับหูลากตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวดีไซน์กระจังด้านหน้าตัวนี้จะเปิดรับลมแบบเต็มๆเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีพลาสติกแบบมาปิดกั้นเลยอินเตอร์นะครับในรุ่นนี้เราย้ายใหม่และอินเตอร์ของตัวรถเนี่ยจะย้ายมาอยู่ทางด้านหน้านะครับในตัวนี้สามารถรับลมระบายความร้อน หน้าที่ของอินเตอร์ของเขาจริงๆ ก็คือจะรับลมนะครับจากเทอร์โบเข้าสู่อินเตอร์เพื่อระบายความร้อนก่อน ให้ลมเย็นก่อนแล้วเราจะเข้าห้องเพื่อเผาไหม้ ในเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคิวพาดูห้องเครื่องกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตัวนี้ ตัวฝากระโปรงนะครับจะอยู่ด้านฝั่งข้างคนขับนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับในตัวนี้ อันนี้คือหน้าตาของเขานะครับของตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นขนาดเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์แมนนวลหก สปีดนะครับในตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ สังเกตว่าไม่มีโช้คแล้วครับจะเป็นตัวค้ำแทนนะครับเหล็กค้ำแต่ว่าตัวนี้มันจะมีตัวล็อกฝากระโปรงด้วยนะครับเวลาเราชนเราเดินอยู่มีคนมาชนเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าว่ามันจะหลุดนะครับในตัวนี้ นะครับในตัวนี้จะแข็งแรงมากแล้วจะมีตัวล็อกด้วยนะครับในตัวนี้ ตั้งใจที่จะดึงออกมามันถึงจะหลุดออกจากตัวฝากระโปรงนะครับผมถ้าเราไม่ตั้งใจเดินชนตัวนี้ฝากระโปรงไม่หลุดมาทับแน่นอนนะครับผมในตัวนี้ ดีไซน์ของฝากระโปรงเขาจะมีความราดมากกว่าในรุ่นเจนเก่านะครับตัวนี้ทำให้หลักแอโรไดนามิกของเขาเนี่ยดีไซน์ขึ้นมาได้ดีมากยิ่งขึ้น เสียงลมเนี่ยจะเงียบมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อทางด้านข้างนะครับตัวนี้ได้ใส่โป่งล้อเป็นโป่งล้อขนาดหกนิ้วไปนะครับเป็นรุ่นหมุดเงินหน้าตาแบบนี้เลยครับตัวโป่งล้อของเขาเห็นว่าเป็นหมุดอย่างนี้ตัวนี้ไม่ได้ยึดเข้าติดกับตัวแก้มจริงๆนะครับเป็นหมุดหลอกใส่มาเพื่อความสวยงามตกแต่งเฉยๆจริงๆแล้วเขาจะมีกิฟทางด้านในนะครับในการยึดตัวแก้มนี้นะครับติดกับตัวบอดี้รถนะครับแล้วก็ตัวนี้จะยาเป็นใช้ซิลิโคนนะครับผมเพื่อยึดติดกับตัวแก้มรถนะครับผม ถัดมาทางด้านล่างตัวล้อนะครับจะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วเป็น ของยี่ห้อ Oasis เป็นรุ่น Marvel ตัวนี้เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ดีไซน์ดูสวยงามลงตัวกับตัวล้อและตัวแก้มมากๆนะครับในตัวนี้ยางเรารัดมาด้วยเป็นยาง Monster เอ ที สาม เป็นรุ่น เอ ที สาม นะครับ ตอนนี้คนนิยมมากๆในตัวนี้นะครับผมจะเป็นยาง Monster เอ ที สอง และ เอ ที สาม ครับแล้วแต่คนชอบนะต่างกันที่ลายนะครับลายเขาจะแตกต่างกันนะครับสำหรับยางตัวนี้อ่าเป็นของยี่ห้อไรเดนนะครับขนาดยางตัวนี้จะอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้จะขยายออกมาจากยางเดิมนะยางเดิมจะเป็นขนาด สองห้าห้า นะครับตัวนี้ได้ขยายมาถามว่า สองหกห้า สองห้าห้า มันคือเลขของอะไรมันคือตัวหน้ายางผิวสัมผัสของพื้นถนนนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับคือตัวหน้าผิวสัมผัสนะครับผมเจ็ดสิบก็คือแก้มยางครับแก้มยางคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความกว้างเนี่ยของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้ายางนะครับแล้วก็ อาร์ สิบหก ก็คือตัวซุ้มล้อไอ้ตัววงล้อหรือว่าตัวล้อแม็กจะเป็นขนาด สิบหก นิ้วในตัวนี้นะครับผม ทางด้านข้างเราติดตั้งสติกเกอร์เรียบร้อยเป็นคำว่า Ford Ranger Thailand ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกติดตั้งเองเรามีแบบให้เลือกมากกว่า หกสิบ แบบนะครับในตัวนี้หรือว่าถ้าลูกค้าไม่พอใจในแบบที่เรามีนะครับลูกค้าสามารถออกแบบเองได้เลยใส่เป็นชื่อของลูกค้าเองได้หรือว่าใส่เป็นชื่อบริษัทหรือว่าเป็นโลโก้ของบริษัทอันนี้คิวสามารถทำให้ได้นะครับในตัวนี้ มือเปิดเราใส่ให้เรียบร้อยแล้วฟิล์มนะครับเป็นขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับในคันนี้ติดราวหลังคาให้เรียบร้อยแล้วนะครับราวหลังคาจะเป็นราวหลังคาเฉพาะในรุ่น Cab เลยนะครับจะต่างกับรุ่น Wildtrak เพราะว่าถ้ารุ่น Wildtrak มันจะยาวกว่านี้นะครับในตัวราวหลังคาแล้วก็ตัวกันสาดจะเป็นเฉพาะในรุ่น Cab เลยเพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะสั้นเดี๋ยวลองดูนะครับ Open Cab มันคืออะไรมันเปิดออกมาอย่างนี้เลย นี่คือหน้าตาของ Open Cab นะครับผม ก็จะมีความกว้างนะครับของตัว ประตูนะครับสามารถสอดของใส่ของได้สะดวกมากเพราะว่าสังเกตตัวประตูเนี่ยเปิดกว้างเกือบ เก้าสิบ องศาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันสักนิดนะครับก่อนที่จะมาดูในห้องโดยสารนะครับผม roll bar มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นของยี่ห้อ แอล เอ็ม นะครับเรียกกันง่ายๆว่ายี่ห้อ แอล เอ็ม เป็นทรงแขนยาวแบบนี้นะครับเป็นตัวเหล็กสองท่อนนะครับมีมาให้เป็นแบบนี้มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ที่ตัว roll bar ให้ด้วยแบบนี้นะครับผมตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่เลยเป็นคันแรกของ Ford เกษตรนวมินทร์เลยนะครับที่ได้ติดตัว roll bar แอล เอ็ม ตัวนี้ ทางด้านหลังนะครับดีไซน์ทางด้านหลังฝากระโปรงทางด้านหลังก็จะมาพร้อมกับคำว่า Ranger ปกติแล้วตัวคำว่า Ranger เนี่ยจะปั๊มลงไปนะครับแต่ตัวนี้ได้ใส่อะคริลิกเพิ่มเติมเป็นสีแดงนะครับผมเป็นตัวอักษรนูนขึ้นมานะครับในตัวนี้สีมีให้เลือกมากกว่าสี่สีตามสี body รถนะครับ body รถในตัวนี้ก็จะมีสีขาวดำเงินน้ำเงินนะครับตัวสีอะคริลิกก็เหมือนกันสามารถเลือกได้ตามสีรถเลยหรือว่าสีที่ลูกค้าต้องการก็สามารถทำได้ในตัวนี้โลโก้ Ford ตัวนี้ยังไม่มีกล้องนะครับผมแต่สามารถติดตั้งกล้องเพิ่มเติมได้ถ้าลูกค้าต้องการติดเพราะว่าตัวจอภายในเป็นจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วมาให้แล้วในตัวนี้กันชนด้านหลังนะครับตัวนี้ปกติในรุ่นนี้จะไม่มีกันชนทางด้านหลังนะครับเป็นแค่พลาสติกครอบแต่ตัวนี้เราได้ modify ใหม่ใส่ใหม่เป็นตัว กันชนเหล็กของ Gdd นะครับในตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของ Gdd เลยมาพร้อมกับห่วงลากโอเมก้าทั้งสองฝั่งในตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัวช่องนะครับสามารถใส่เซ็นเซอร์ได้ด้วยในอนาคตถ้าลูกค้าต้องการติดเซ็นเซอร์นะครับเรามีช่องรอไว้เรียบร้อยแล้ว ฝากระโปรงทางด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะมีไม้บรรทัดวัดนะครับสามารถวัดได้สูงสุดความยาวหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรในตัวนี้แล้วก็มีช่องสำหรับใส่อุปกรณ์นะครับยึดอุปกรณ์ใส่ C-clamp ต่างๆในการยึดจับอุปกรณ์นะครับหรือว่ากรณีลูกค้านำรถไปขนของเนี่ยกรณีใช้รถโฟล์คลิฟต์นะครับ รถโฟล์คลิฟต์วิ่งเข้ามานะครับจะมีแท่งเหล็กสองแท่งนะครับเสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะพอดีเลยสำหรับแท่งเหล็กของรถโฟล์คลิฟต์แล้วเราก็สไลด์ของขึ้นกระบะได้เลยอันนี้คือความสะดวกและความชาญฉลาดของ Ford Ranger ในรุ่นนี้นะครับผม ไปดูภายในกันบ้างนะครับว่าหน้าตาออปชันเขาเป็นอย่างไรนะครับ ภายในนะครับตัวแคปนะครับตัวนี้จะมีช่องเก็บของนะครับในตัวนี้ นี่นะครับเป็นช่องเปล่านะทางด้านนี้แล้วส่วนอีกทางด้าน ซ้ายนะครับผมตัวนั้นจะเป็นแม่แรงใช้ในกรณียกรถขึ้นเพื่อเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับแม่แรงจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นกล่องเก็บของเหมือนกันนะครับผม ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับสามารถปรับได้นะครับปรับเดินหน้าถอยหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปรับเอนนะครับของตัวเบาะ ตัวพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับได้สี่ทิศทางเลยนะในตัวนี้นะครับผมสามารถดึงเข้า ดันออกนะครับ แล้วก็ขึ้นลง นะครับได้ ตัวนี้การปรับเบาะนะครับคิวแนะนำว่าเราอย่าปรับเข้ามาใกล้ตัวเรามากเกินไป เพราะว่าคิวเห็นบางคนปรับเบาะนะครับผม อ่ากับพวงมาลัยเนี่ยเขาจะอยู่ระดับนี้เลย อันนี้คิวมองว่าการปรับเบาะเงี้ยอันตรายนะ เวลาเราเกิดเหตุนะครับแอร์แบ็กระเบิดเนี่ยแอร์แบ็กระเบิดใส่ตัวเราเลยใส่หน้าเราเลยเต็มๆ เราควรปรับได้ให้ได้ระยะของเขาด้วยการวัดที่ข้อมือนะ ข้อมือเนี่ยวางที่พวงมาลัยเลยนะครับผมเราก็อยู่ที่ข้อมือระดับนี้นะ ให้ข้อมือสามารถหักลงได้นะครับ ไม่ตึงจนเกินไปอย่างนี้นะ อ่าวางข้อมือเราสามารถหักได้ ตัวนี้ก็จะขับได้พอดีนะครับ ไม่อันตรายด้วยเพราะแอร์แบ็กเวลาระเบิดเนี่ยมันจะอยู่ห่างจากตัวเรานะครับ ในจุดนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมาพร้อมกับปุ่ม multifunction ในตัวนี้นะครับผม ฝั่งขวานะครับจะควบคุมตัวเรือนไมล์ทั้งหมดเลยในตัวนี้ ตัวเรือนไมล์จะเป็นจอดิจิตอล แอล ซี ดี นะครับผม ขนาด แปด นิ้วในตัวนี้นะครับผม แสดงสถานะต่างๆของตัวรถทั้งหมดเลย นี่นะครับ ปรับได้ที่ตัวพวงมาลัยนี้เลย ฝั่งซ้าย นะครับผมตัวนี้จะควบคุมเครื่องเสียงบวกลบเสียง แล้วก็สั่งการด้วยเสียงนะครับ สั่งการด้วยเสียงสามารถสั่งได้เป็นภาษาไทยแล้ว ในรุ่นนี้นะครับ สั่งปรับอุณหภูมิแอร์ก็ได้หรือว่าสั่งเปิดวิทยุผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมาตัวจอกลางครับเป็นจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วมาให้แล้วนะครับ ในตัวนี้ เป็นระบบปฏิบัติการ Sync โฟร์ เอ มาให้ด้วยในตัวนี้นะครับ สามารถต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้แบบไร้สายเลยนะครับ ในตัวนี้ แอร์นะครับเป็น Air Single Zone นะครับ เป็นแบบดิจิตอลมาให้แล้วแต่เป็น Single Zone มาอยู่นะครับในตัวนี้นะครับผม มีช่องเสียบด้วยนะ เป็นช่องเสียบชาร์จแบต ยู เอส บี Type C และ Type A มาให้ แต่ตัวนี้ยังไม่มี Wireless Charge นะครับ Wireless Charge จะมาในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที แล้วนะครับ แต่ตัวนี้แค่นี้ก็พอเพียงแล้วสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้สองเครื่องแล้วทางด้านหน้านะครับผม รุ่นนี้นะครับตัว Airbag นะครับจะมี Airbag เป็นคู่หน้านะครับ เพราะว่ารถคันนี้จริงๆการจดทะเบียนเป็นรถสองที่นั่งนะครับ แล้วก็เป็นรถบรรทุกสองที่นั่งนะครับผม เพราะฉะนั้นตัว Airbag ด้านหลังจะยังไม่มีนะครับ มีเฉพาะแค่คู่หน้า ส่วนตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์แบบหก สปีด ตัวนี้การใช้งานเข้าเกียร์ อาร์ นะครับ เราแค่ ดันตัวนี้ขึ้นนะครับผม อ่า ดันตัวนี้ขึ้น แล้วก็ดันออกด้านซ้ายนะครับ เพื่อเข้าเกียร์ อาร์ แบบนี้นะครับผม เวลาใช้งานต้องการเข้าเกียร์หนึ่งเราก็ตบออกมาได้เลย ตรงนี้เขาจะลงมาเอง ตัวล็อกเขาจะลงมาเองนะครับ แล้วเราก็ผลักเข้าเกียร์หนึ่งได้เลย อันนี้คือความแตกต่างระหว่างเกียร์ถอยหลัง เกียร์ถอยหลังเราต้องงัด ขึ้นแล้วก็ดันนะครับ ส่วนเกียร์หนึ่งเราดันได้เลยไม่ต้องงัดนะครับ งัดเฉพาะถอยหลังเท่านั้น เบรกมือเป็นเบรกมือแบบมือจับอย่างนี้นะครับผมยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับไฟฟ้ามาในรุ่น Wildtrak นะครับ ฟังก์ชันภายในตัวรถก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ อยากได้ตัวนี้นะ แนะนำครับโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า เดือน เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวน์เริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนชุดแต่งเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหลังไมค์นะว่าอยากแต่งอะไรบ้าง อยากใส่ชุดแต่งอะไรเพิ่มบ้างนะครับ สามารถทักคิวเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง หก หก สอง สี่ หก นะครับ หรือว่าทักเข้ามาในเพจนะครับ เพจ อิ คิว Ford เกษตรนวมินทร์ครับ ยังไงคิวฝากพี่ๆช่วยกดติดตามช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งให้คิวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
And make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last.